มักขมๆป่ะนะ
มัก <laughs> ก็จะเอาไปลวกกินกับน้ำจิ้มสุกี้นกกระทา โอ้ข้างในแน่นมาก มองเห็นรถไหมเนี่ยพี่อุ๋ยอุ้ยทำไมเขาวิ่งตะแคงงั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเยอะมาก เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขกเนื้อให้พี่อุ๋ยก่อนเลยสามชั้นขอบคอใส่กระเทียมกับพริกเพิ่มเข้าไปก็บีบมะนาวนิดนึง จวงน้ำจิ้มเข้าไป สวัสดีตอนเช้าวันที่ห้าของทริปเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางลงไปเรื่อยๆจากปากซันลงไปแขวงคำม่วนแขวงสวรรณเขตแขวงสาละวันแล้วก็แขวงจำปาสักเดินทางลงไปเรื่อยๆไม่รู้ว่ากี่วันจะถึงจำปาสักเดี๋ยวตอนเช้าเราไปหาอะไรกินที่ตลาดก่อนแล้วก็เมื่อคืนเนี้ยพอดูร้านข้าวจี่จำได้ไหมร้านข้าวจี่อร่อยๆข้าวจี่ปาเต้แซบอะที่เราเคยกินอยู่ที่บึงกาฬอะร้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้แล้วที่บ้านเขาอะขายอยู่ที่ปากซันด้วยเป็นร้านแม่เขาอยู่ที่ปากซันเดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านข้าวจี่ปาเต้ร้านนั้นด้วยไปเดินทางกันจ้า
อ๋อเอาไว้
นี่ไงป้ายขวามือตลาด ตลาดเมืองปากซัน น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไป ลงไปหาของกินกันจ้า หอมมาแต่ไกลเลยอะ เดี๋ยวเราซื้อเสบียงไว้ไปกินในรถด้วยเดี๋ยวเหมือนเมื่อวานนี้ที่หิว <laughs> สบายดี มีตับบ่อ เดี๋ยวเดินออกมาเอาก็ได้เนาะ
อืมไม่ใช่ก็ชอบ
หัวใจ ใช่พอชุบเอาตับสองไม้ข้าวเหนียวสิบพันแจ่วกระปุกหนึ่ง เป็นเท่าไหร่คะ ขอบใจตรงนี้จะเป็นผลไม้ผลไม้กับผักไปดูข้างใน
ลองดู
ผลไม้เราอะเต็มตู้เย็นเลยยังกินไม่หมดเลย
ขายยังไงครับ
ปลอดสารพิษแน่นอนเลยดูนี่
อ่า ขายยังไง โลซาวอันนี้เท่าไหร่นี่
ถึง
ถึงโล บ่ <laughs> บ่โลลองกันหน่อย เครื่องโลเกือบแปดพัน
เอาไปหมื่นนึงโหลด
เอาวะ ต้มผักเอาวะ
ใจ
เอาเงินทอนมา
บ่ครับบ่นะครับ
บอบอบอ
อืมครับ
<laughs> ขายดีเด้อ โหปลาช่อน
โอ้ปลาบูตัวนี้
ปลาช่อนตัวใหญ่มากปลาบูปลาบูแถวนี้ปลาบูเยอะใช่ไหมสะเดาขมไหม
ปลาบูปลาบู บูหลายเนาะ เออหลายเอา สะเดาบ่
อัน
ขมบ่
อันนี้
มักมักขมขมป่ะนะ
มัก <laughs> มัก
<laughs> มันไม่ใช่คนมักมักมักขมขมป่ะนะ อ๋อ
อืมอยู่นี่เขาเขากินเป็นดอกอย่างนี้เลย
กินเป็นดอกใช่ไหมอ๋อคนกินเป็นดอกสิ เอาไปเบิ่งอ่ะ เด้อนี่พากันอย่าง
ส้มปล่อยอ๋อไปใส่พวกต้มเนาะ
ส้มปล่อย สิบักนาว
นี่นี่นี่เอาผักนี่เนี่ยผักขมที่เขาไปใส่หมูกระทะไปสักกำก็จะเอาไปลวกกินกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ตอนด้วยบ่อ่ะให้ทิป ให้ทิป
ให้ไปซื้อขนมบ้างล่ะ
<laughs> ครับขายดีเด้อ
มื่อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ขายดีเด้อ
อ๋อ
เมื่อกี้มาไม่เห็นอันนี้อันนี้อย่างค่ะ ฮะ นกกระทาเอาเอา ฝรั่ง ค่ะ ไป
ไปบ้านเรา
ได้แล้วจ้าเสบียงวันนี้
พร้อมเดินทางแล้วครับ
ยังไปหาข้าวจี
เอาเถอะ
<laughs> ตู้เย็นร้องไห้ของเต็ม ได้อยู่
ไป
ได้ ตอนนี้เราจะขับหาร้านข้าวจีปาเต้ ใน Google Map ร้านเขาจะอยู่ขวามือแถวเนี้ยขับช้าๆหน่อย ช้าๆช้าๆมีไหมนี่ไหม
โอ
ขวามือนี่ร้านข้าวจีแซบแน่นอน
้ โอเพนนิ่ง
ข้าวจีแซบโชคมีชัย เป็นร้านเดียวกับที่อยู่บึงกาฬไหมคะ ร้านเดียวกันเนาะ ค่ะเคยไปกินอยู่ที่บึงกาฬอร่อยมากเลยเขาเป็นร้านเดียวกันจริงๆด้วย
อ่าดี
ร้านเดียวกับที่เราเคยกินอยู่ที่บึงกาฬ
ดี
ซื้อกาแฟก่อนนะจ๊ะ <laughs> มองเห็นรถไหมเนี่ยพี่อุ๋ย
โอ้ ไม่เห็นนะ
ขับช้าๆ
ข้างหน้ารถอะไรเนี่ยคันใหญ่ๆอ่ะไม่รู้นะ
รถบรรทุกกันน่ะ อืม เราเราไม่ค่อยจะเห็นอะไรนะข้างหน้า ค่อยๆขับได้ไง อืม ดูรถที่เขาสวนเรามาสิ รถเปลี่ยนสีทุกคันเลย <laughs> ถนนอยู่ไหน เออเห็นแล้ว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 
ขอบพี่ขอบโอเคฝุ่นน้อยลงนะ
เดี๋ยวก็มองซ้าย นี่แถวนี้เขาทำถนนเสร็จแล้วก็ ก็กว้างนะ
เออแล้วก็ไม่ฝุ่นเลย
เออ คนละโลกกับเมื่อกี้เลยอ่ะ
ใช่ถ้าเสร็จแล้วก็อย่างนี้โอเคก็ดีใจนะที่เสร็จแล้วตรงนี้
เออขอให้ถนนเสร็จเร็วๆ มา ได้เวลากินข้าวแล้ว หิวข้าวมากแต่ว่า อยากช่วยพี่อุ๋ยดูถนนไงดูทางก่อน อืมหอมมากดมดมดม
ว้าวแค่เปิดฝาอารมณ์ก็เปลี่ยน
<laughs>
หิวมากค่ะ กลิ่นหอมมากอ่ะ
อืม อือหืออร่อยด้วยสิ
อือหือ
อร่อยอ่ะ
ผักเพชรย่างหอมเลย
เป็นพริกเนี่ยคั่วแบบนี้
โอ้หอมมาก
อืมหัวใจหัวใจคุยขึ้นมา อืม โอ้ร้านขายมีดขายเสียม คน โคตรอลังการเลยเมื่อกี้เยอะมาก รถคันนั้นตะแคง
เฮ้ย
อุ้ยทำไมเขาวิ่งตะแคงงั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ใจเย็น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 เบาเบาเบา
โอ้โหเกม เกมมันมากเลยนะ
เก่งมาก เออเขาคิดว่าเขาขับรถไต่ทางอยู่ อาจจะเป็นอาชีพเก่าของเขาแหละ
ขี่รถไต่ถังเฮ้ยคันนี้ก็ไต่เขาไต่ลงล่างกันหมดเลย
แต่คันใหญ่เขา
โอ้ยดูดิ เฮ้ยในกล้องอะดูเหมือนไม่เอียงนะที่เราเห็นนะมันเอียงมาก ตอนนี้เราเข้าสู่แขวงคำม่วนแล้ว อืมข้าวจี่ที่ซื้อเมื่อเช้า โอ้ ข้างในแน่นมาก ข้าวจี่อันใหญ่มากร้านเนี้ยที่เคยกินอยู่ไทยนะรสชาติเขาจะจัดอร่อยพอชอบอู้ นี่ โอ้ไส้แน่นๆเลยอ่ะ อืม มีหมูยอหมูหยอง มีผัก น้ำซอสน้ำซอสเขาอร่อย ค่อนข้างที่จะเผ็ด แซ่บ อืม เฮ้ยหมูยอเขาดีอ่ะ โอ้ ตัวข้าวจี่หอม เหมือนข้าวจี่แบบสดใหม่แบบเพิ่งทำอ่ะ
แม่น้ำหินบูน
เดี๋ยวเราจะไปดูที่ท่าฝรั่งเห็นว่าเขาเคยมีจุดกางเต็นท์ตอนนั้นเรามาพักแบบเป็นบังกะโลนะไม่ได้กางเต็นท์รอบนี้จะลองไปดูลองไปกางเต็นท์ดู
อ่า บ้านนี้ก็ทำใหม่ด้วย
โอ้โห คนเยอะมาก ตอนนั้นเรามาแทบไม่มีรถเลยอะ ฝั่งนู้นก็ตูบเต็มทุกตูบเลยนะ เมื่อกี้เราไปดูที่ลานกลางเต็นท์แล้วมันเป็น เป็นซุ้มรถเราเข้าไม่ได้ตอนแรกปอตั้งใจมานอนที่นี่เลยอะ ไปเดี๋ยวเราลงไปสะพาน น้ำก็ยังใสเหมือนเดิมนะเห็นแต่เพิ่มเติมคือ
ใช่
<laughs> คนเยอะ ตอนแรกว่าจะมาพายคายักชิวๆเล่นแต่ว่า คงไม่ได้พายแล้วแหละ
ยังไม่ว่างนะ เต็มทุกตัวแน่เลย
ใกล้เย็นแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อน คืนนี้เราจะพักที่โรงแรมแม่โขงที่เราเคยทำทริปท่าแขกลูปอะเราก็เคยมาพักที่นี่เหมือนกันไป เข้าไปดู ก็จะเห็นวิวนครพนมจ้า โอ้โหห้องโคตรกว้างเลย อันนี้เป็นห้องราคาสี่แสนกีบนะจะกว้างกว่าห้องที่เราเคยพัก
ห้องนอน
ห้องนอนกว้าง
มี
มีแอร์สองตัว
ใช่ มีระเบียงด้วยนะเห็นระเบียงด้วยเมื่อกี้นะ
ห้องน้ำกว้างมาก นี่ตรงนี้ก็ดูวิวได้ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากเลย
สวัสดีนครพนม
คิดถึง ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงเนี้ยประจำได้ว่ามีของกินขายตอนค่ำอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนตลาดไหนอ่ะ
เหมือนตลาดโต้รุ่งตลาดกลางคืน
นั่นแหละไปเดี๋ยวเดินไป เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขก อือหือร้านนี้หอมมาก มีอาหารตามสั่งด้วยมียำมีบะหมี่ หรือว่าเราจะไปกินหมูกระทะร้านที่เราเคยกินเดินไปทางนี้ซ้ายมือ
โอ้โหสุดยอดเลยร้านนี้อร่อยมาก
ไปไหมไปไหมไปไปไป
เป็นหมูกระทะที่มากินแล้วมีผักโขมใส่
แล้วก็เป็นแจ่วถั่วดินน่ะ
ใช่ครั้งแรกที่กินแจ่วถั่วดินคือที่นี่ด้วยแล้วก็อร่อยมาก
ก็คิดว่าทางนู้นไปเดินไป
ประมาณสักสามปีที่แล้วนะ
อืมครับทริปท่าแขกลูปที่เราขับมอไซค์
อืม ใช่
มาใส่ผักก่อนเลย อืมเนื้อให้พี่อุ๋ยก่อนเลย สามชั้นของปอ น้ำจิ้มเป็นถั่วๆใส่กระเทียมกับพริกเพิ่มเข้าไป แล้วก็บีบมะนาวนิดนึง จวงน้ำจิ้มเข้าไป อืม นัวถั่วลิสง ออกหวานนำหน่อยน้ำจิ้มนะ พอเราบีบมะนาวเข้าไปมันจะพอดีเลย หมูกระทะที่นี่เขาจะให้ผักดองมาด้วย
อืม
จะมีถั่วงอกมีแครอทแล้วก็มีแตงกวา ลากันไปกับหมูกระทะลาวนะจ๊ะเจอกันวันพรุ่งนี้ ตลกมากเลยคลิปตั้งใจมากางเต็นท์ <laughs> เหมือนเป็นคลิปแบบกินกินกินนะ